สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาตอบคอมเมนต์นี้นะคะ อยากเล่นรถดริฟท์แนะนำมือใหม่หน่อยครับคลิปนี้จะมาขอแนะนำเป็นรถดริฟท์ขับ 2 ในสเกล1:28 นะคะ อย่างแรกที่เราต้องมีเลยก็คือตัวรถนะคะ ตัวรถจะต้องเป็นเพจขับหลังนะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้สเกล1:28 ราคาเพจขับหลังตัวนี้ราคาประมาณ 3,000 กว่าบาท เฉพาะตัวเพจคัสซีช่วงล่างนะคะ มีเพจแล้วต้องมีชุดไฟค่ะ ตัวแรกเลยตัวนี้คือเซอร์โว ตัวต่อไปคือ gyro ตามด้วยมอเตอร์ แล้วก็ต้องมี speed ด้วย ที่ขาดไม่ได้คือแบตเตอรี่ค่ะ ชุดไฟพวกนี้เราต้องซื้อมาจับรวมประกอบกันนะคะ และถ้าจะเล่นรถดริฟท์ขับหลังขับ 2 ที่สำคัญมากๆเลยคือวงเลี้ยวมุมเลี้ยว รถดริฟท์จะต้องล้อขวางได้เยอะแบบนี้สำหรับเพจตัวนี้คือทำวงเลี้ยวมาให้แล้ว ไม่ต้องไปหาดัดแปลงขับหลังอะไรเลย ถ้าจะเล่นรถดริฟท์ขับ 2 ขับหลังตัวที่สำคัญเลยคือ gyro ไม่มีอุปกรณ์นี้เล่นไม่ได้นะคะ ราคาแต่ละรุ่นก็จะแตกต่างกันออกไป เริ่มตั้งแต่พันกว่าบาทจนถึง 4-5,000 เลย รถดริฟท์คือรถที่เสียอาการนะคะ เพราะฉะนั้นตัว gyro นี้สำคัญมาก จะช่วยรักษาอาการรถให้ตรง ถ้าใครงบถึงหน่อยอยากแนะนำให้ใช้ของฟูทาบ้าไปเลย ต่อไปที่เราต้องมีก็คือรีโมทคอนโทรลตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นราคาพันกว่าบาท มี gyro ในตัวแต่อยากแนะนำให้มี gyro แยกจะดีกว่า ตัวนี้เป็น receive จะมาพร้อมกับรีโมท เป็นตัวรับสัญญาณจากรีโมทเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่ารถดริฟท์เป็นรถที่จะต้องมีการฝึกฝน ต้องหัดก่อนไม่ใช่ว่าเล่นได้เลย เพราะฉะนั้นตัวรีโมทคอนโทรลเป็นตัวที่สำคัญมาก ยิ่งละเอียดมากเท่าไหร่ทำให้เราเล่นเก่งเล่นเป็นเร็วมากขึ้นเท่านั้น พูดเรื่องจริงจากประสบการณ์เลยค่ะ รถบังคับประเภทรถดริฟท์จะต้องเน้นความละเอียดความเร็วของอุปกรณ์มาก ยิ่งไวยิ่งละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดี ราคารีโมทตัวธรรมดาก็เริ่มตั้งแต่พันกว่าบาทจนถึงตัวโปร20,000 กว่าบาทค่ะ ราคาตามคุณภาพและเทคโนโลยีนะคะ มีตัวรถมีชุดไฟมีรีโมทแล้วอย่าลืมตัวนี้เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ แนะนำให้หาเครื่องชาร์จแบบดิจิตอลนะคะ มันจะมีโหมดแบตเตอรี่ให้เราเลือกตามแบตที่เราใช้เลยเลือกระดับความเร็วในการชาร์จได้ด้วยราคาหลักร้อยถึงหลักพัน ต่อไปเป็นตัวบอดี้ของรถ ราคาแต่ละแบบแต่ละรุ่นจะแตกต่างกันออกไปนะคะ ไม่มีราคาตายตัว จะหาซื้อของทามิยามาใส่ก็ได้ เพราะถ้าเรามีโครงขับ 2 แล้วเราสามารถเลือกบอดี้ตัวไหนมาใส่ก็ได้ ที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นงานโมเดลของทามิยา มีชุดแต่งมีล้อให้ครบ แต่ว่าล้อมาใช้กับรถบังคับไม่ได้นะคะ โมเดลกับบังคับมันคนละประเภทกันค่ะ ตัวบอดี้จะต้องประกอบ part ด้วยนะคะ มันจะมี part แต่งมาให้ แต่ก่อนประกอบ part แต่งเราต้องสั่งทำสีก่อน ที่เห็นเป็นสีมานี้มันเป็นสีพลาสติกนะคะหรือใครอยากลองทำสีเองก็ลองซื้อสีทามิยามาลองพ่นเองได้เลย อุปกรณ์ทุกอย่างในรถไม่มีราคาตายตัวนะคะ ขึ้นอยู่ที่งบประมาณลูกค้าเลย ราคาของแต่ละชิ้นขึ้นอยู่กับความละเอียดความเร็วด้วย อย่างรีโมทยังมีตั้งแต่พันกว่าบาทจนถึง 20,000 30,000 เลย แต่ของพวกนี้เอาสเปคเริ่มต้นก่อนก็ได้และค่อย up เอา สอบถามเพิ่มเติมกดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยค่ะ